สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้ก็มีความฟินฟินฟินมาบอกเพื่อนๆค่ะนะคะ ไม่ลับด้วยนะอันนี้นี่ผลิตภัณฑ์สองตัวนี้จากฟินนั่นเองค่ะ เริ่มต้นจากอันนี้ก่อนเลยดีกว่านะคะ เป็นคลีนเซอร์นั่นเองหรือว่าผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้า ที่หลายคนจะต้องมีติดเอาไว้ที่ห้องน้ำก็คือนี่หลอดของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยมันดีกว่ามากเลยทีเดียว เพราะว่าลองมาแล้วหลายผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็อย่างที่บอกกันไปว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยนะคะไม่อยากจะล้างหน้าหลาย ๆ ครั้ง แต่ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะคะล้างได้ครั้งเดียวแล้วก็สะอาดหมดจดทุกรูขุมขนสะอาดลึกเลยทีเดียว หรือว่าใครที่บอกว่าโอ้ยแต่งหน้าหนาหนาขนาดนี้หนาเนอะหนะขนาดนี้เนี่ยอยากจะแบบล้างครั้งเดียวได้ไหมไม่ต้องมา1 2 3นี่อันนี้เนี่ย work จริงๆแล้วเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติด้วยนะคะส่วนผสมของเขาเนี่ยก็จะมีนาโนโคเปปไทด์มีเซรามายแล้วก็ไกลโคโปรตีนจากพืชอีกด้วยค่ะนะคะ เรียกว่าอันนี้เนี่ยครั้งเดียวเลยเช้าหรือเย็นก็ได้กับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้านอกจากนี้แล้วเราก็จะต้องมีอีกหนึ่งตัวก็คือตัวฟิน อันนี้เขาเรียกว่าครีเม่เดอฟิน เป็นตัวที่ช่วยบำรุงแล้วก็ยกกระชับ 360 องศาเลยค่ะเพื่อนๆก็คือไม่ต้องไปพึ่งร้อยไหมทองคำหรือว่าไปเจ็บตัวฉีดฉีดจิ้ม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 ลิปหน้าเคยมาแล้วไงมันเจ็บแบบ ซีดทั้งหน้ามาก แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นครีมที่เขาบอกว่า หลอดเดียวจบปึ้งสวยได้เลยทันทีนะคะ และเชื่อว่าทุกคนเนี่ยใช้แล้วจะต้องติดใจเพราะว่ามันจะเห็นผลภายใน7วันเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือทำได้หมดทุกอย่างที่เพื่อนๆปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยหรือว่าการยกกระชับหรืออ่อนกว่าวัย บางทีเนี่ยผู้หญิงเนี่ยอายุเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันแบบรู้สึกไม่โอเคเลยถ้าเกิดอายุมากขึ้นแล้วทุกคนแบบจับได้ว่าอายุเท่าไหร่โดยการดูจากหน้าเรา แต่ว่าวันนี้พอเรามีครีมตัวนี้แล้วทุกคนถ่ายอายุไม่ออกค่ะ และนี่คือผลิตภัณฑ์ดีๆมากที่อยากจะมาบอกกันในวันนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้ลองไปใช้ดู ขอบพระคุณ Masterpiece จริงๆเลยนะคะ ที่เอาผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้เนี่ยมาให้ทุกคนได้ใช้กันแล้วก็หน้าเด็กฟินกันทั่วโลกเลยทีเดียว ตามได้เลยใน Facebook ข้างล่างนี้ค่ะกับ Masterpiece นั่นเองค่ะ